นะครับผมต้มจืดยอดตำลึงอ่อนใส่หมูบดนะครับ แล้วก็ใส่ เลือดหมูด้วยนะครับผม นี่ก็สีสันน่าทานมากต้มยำข่าไก่ใส่เห็ด นางฟ้า อันนี้ก็จะเป็นต้มจืดนะครับ ต้มจืด ยอดตำลึงอ่อนมากเลยนะครับ ไก่ชิ้นใหญ่ๆนะครับผมเนาะ แล้วก็มีเห็ดด้วย น่าทานมากเลยครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ต้มยำข่าไก่ใส่เห็ด นางฟ้า อันนี้ก็จะเป็นต้มจืดนะครับ ต้มจืด ยอดตำลึงอ่อนเหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปให้บ่าวต่อยนะครับ หมู วุ้นเส้นนะครับ วันนี้ก็ ต้มจืดมะระยัดไส้หมูบดใส่วุ้นเส้นนะครับ ทำ แล้วเราก็จะมี ผักชีโรยผม แล้วเจอกันใหม่ว่าบ่าวต่อยจะทำเมนูอะไรนะครับ ต้มจืดมะระก้อนโตๆใหญ่ๆเลยนะครับ ยัดไส้เป็นก้อนใหญ่ๆ แล้วก็ยัดไส้ด้วยนะครับผม สีสันน่าทานมากเลย มาทานด้วยกันนะครับมากเลยนะครับ ไก่ชิ้นใหญ่ๆนะครับผมเนาะ แล้วก็มีเห็ดด้วย เหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปให้บ่าวต่อยนะครับข่าไก่ ว้าว น่าทานมาก วันนี้ก็ ต้มจืดมะระยัดไส้หมูบดใส่วุ้นเส้นนะครับ ทำครับผมยัดไส้เนาะ แล้วก็จะมีมะระ ชิ้นใหญ่ๆนะครับ วันนี้ก็เมนูต้มจืดหมูชิ้น โตๆเลยครับ น่าทานมากเลยครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ไก่ หมู วุ้นเส้นนะครับ แล้วเราก็จะมี ผักชีโรยเลยนะครับ ไก่ชิ้นใหญ่ๆนะครับผมเนาะ แล้วก็มีเห็ดด้วย ไก่ หมู วุ้นเส้นนะครับ ไก่ หมู วุ้นเส้นนะครับ ข่าไก่ ว้าว น่าทานมาก ขอบคุณที่รับชมคลิปให้บ่าวต๋อยนะครับ สีสันน่าทานมากเลยนะครับผม ต้มเหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปให้บ่าวต๋อยนะครับ เป็นก้อนใหญ่ๆ แล้วก็ยัดไส้ด้วยนะครับผม สีสันน่าทานมากเลย โรยหน้าด้วยนะครับ หอมๆ แล้วก็มี พริกไทยเนาะ ใส่พริกไทยด้วยนะครับ หอมๆเลยนะครับ มันเป็นก้อนใหญ่ๆ แล้วก็ยัดไส้ด้วยนะครับผม สีสันน่าทานมากเลย ขอบคุณที่รับชมคลิปให้บ่าวต๋อยนะครับ มะระยัดไส้หมูบด ใส่วุ้นเส้นนะครับ สีสันน่าทานมากเลยนะครับผม หมูชิ้น โตๆเลยครับ สีสันน่าทานมากเลยนะครับผม ต้ม อันนี้ก็จะเป็นต้มจืดนะครับ ต้มจืด ยอดตำลึงอ่อน ข้าวสวยร้อนๆ ต้มข่าไก่ ว้าว น่าทานมาก ข่าไก่ ว้าว น่าทานมาก ข้าวสวยร้อนๆ ต้มข่าไก่ ว้าว น่าทานมาก แล้วเราก็จะมีผักชีโรยข่าไก่ ว้าว น่าทานมากเหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปให้บ่าวต๋อยนะครับ สีสันน่าทานมากเลยนะครับผม ต้มเหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปให้บ่าวต๋อยนะครับ หมูวุ้นเส้นนะครับ เหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปให้บ่าวต๋อยนะครับ เราก็จะมีต้มยำข่าไก่นะครับผม มาทานด้วยกันนะครับ นะครับผม ต้มจืดยอดตำลึงอ่อนใส่หมูบดนะครับ แล้วก็ใส่เลือดหมูด้วยนะครับผม นี่ก็สีสันน่าทานมาก เราก็จะมีต้มยำข่าไก่นะครับผม สีสันน่าทานมากเลยนะครับผม ต้มน่าทานมากเลยครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ขอบคุณที่รับชมคลิปให้บ่าวต๋อยนะครับ ไก่หมูวุ้นเส้นนะครับ เหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปให้บ่าวต๋อยนะครับ สีสันน่าทานมากเลยนะครับผม ต้ม สีสันน่าทานมากเลยนะครับผม ต้ม มาทานด้วยกันนะครับ ต้มยำข่าไก่ใส่เห็ดนางฟ้า มากเลยนะครับ ไก่ชิ้นใหญ่ๆนะครับผมเนาะ แล้วก็มีเห็ดด้วย ต้มยำข่าไก่ใส่เห็ดนางฟ้า ครับผม แล้วเจอกันใหม่ว่าบ่าวต๋อยจะทำเมนูอะไรนะครับ ต้มจืดมะระก้อนโตๆใหญ่ๆเลยนะครับ ยัดใส่นะครับผม ต้มจืดยอดตำลึงอ่อนใส่หมูบดนะครับ แล้วก็ใส่เลือดหมูด้วยนะครับผม นี่ก็สีสันน่า